Coupling หรือ ยอย เป็นอุปกรณ์ทางกลที่ใช้สำหรับเชื่อมต่อระบบส่งกำลังระหว่างตัวขับและตัวถูกขับ เป็นตัวช่วยให้การต่อแกนของชาร์ฟของตัวขับและตัวถูกขับที่ไม่ตรงกัน การต่อแกนของชาร์ฟของตัวขับและตัวถูกขับที่ไม่ตรงกันนั้น จะก่อให้เกิดแรงเค้น เกิดการสั่นและเกิดความร้อนขึ้นที่ลูกปืน ระบบซีล และตัวขับและตัวถูกขับ การนำ Coupling ไปใช้งาน 1. ใช้ต่อระหว่างเพลาขับของตัวขับและตัวถูกขับ 2. ช่วยลดแรงเค้นจากการเยื้องศูนย์ของเพลา 3. ช่วยการยืดหยุ่นทางกล 4. ช่วยลดแรงกระแทกที่ส่งจากตัวเพลาหนึ่งไปยังอีกเพลาหนึ่ง 5. ป้องกันความร้อนถ่ายเทระหว่างเพลา 6. ช่วยป้องกันการเกิดภาระของตัวขับมากเกินไป Chain Coupling ยอยโซ่ เป็นข้อต่อประเภทหนึ่งที่ใช้เชื่อมต่อเพลาเข้าด้วยกัน 1 ชุดประกอบไปด้วย โซ่คู่ เฟืองคู่สำหรับเพลารับกับเพลาส่ง มีข้อต่อโซ่ O-ring ติดไว้ท้ายเฟือง มีขนาดให้เลือกตามความต้องการ มีความแข็งแรง ทนทาน กระทัดรัด Crown Pin Coupling ยอยสลัก ถูกออกแบบให้ติดตั้งอย่างง่ายดาย สะดวกในการซ่อมบำรุง สามารถนำไปใช้งานประกบกับเพลาได้ทั่วไป เช่น ปั๊มน้ำ โบลเวอร์ เกียร์ และสามารถทำรูเพลาสูงสุดได้ถึง 160 มิลลิเมตร High Perfect Coupling ผลิตจากเหล็กหล่อและยางยูเรเทนอย่างดี ทนทานต่อแรงสะเทือน ติดตั้งง่าย เหมาะสำหรับเครื่องจักรรอบสูง ใช้งานได้ยาวนาน Neoflex Coupling ผลิตจากเหล็กหล่อคุณภาพ อายุการใช้งานนาน ทนทานต่อแรงสะเทือน ติดตั้งง่าย เหมาะสำหรับเครื่องจักรรอบปานกลางถึงรอบสูง สามารถรองรับ shock load และแรงสั่นสะเทือนได้ดี Micro Coupling วัสดุทำจากเหล็กหล่อคุณภาพสูง ใช้งานได้หลากหลาย ผิวชิ้นงานเรียบ เนื่องจากทำ machining ทุกส่วน สามารถรองรับ shock load และแรงสั่นสะเทือนได้ดี ไม่ต้องใช้สารหล่อลื่น Jill Coupling วัสดุทำจากเหล็กหล่อ ตรงกลางวัสดุทำจากยาง มีหลายแฉก สามารถใช้งานได้หลากหลาย มีทั้งแบบ Pilot Bore และแบบ Taper Push รองรับ shock load และแรงสั่นสะเทือนได้ดี ไม่ต้องใช้สารหล่อลื่น